สวัสดีครับ ผม MasBanNa วันนี้ผมก็จะมาทำฟาร์ม NPC Villager นะครับ ก่อนอื่นเราต้องเตรียมอุปกรณ์กันก่อนนะครับ ฟาร์มข้าวสักหน่อยข้าวโตแล้ว แล้วก็มาให้อาหารวัวนะครับ ทำไมมันมีคนแก่อยู่นี่วะ เฮ้ยแก่ผมแบบ อันนี้นี่หว่าทำไมวะ ใครมาฆ่ามันวะเนี่ย โอ้อย่างนี้ก็ให้อาหารไม่ได้นะสิ เรามาทำฟาร์มต้นไผ่กันก่อนนะครับ เสร็จแล้วนะครับ แต่ต้นไผ่ผมมีนิดเดียวเอง เดี๋ยวค่อยขยายเพิ่ม ต่อไปล้อมรั้วให้ชาวบ้านกัน นี่นะครับ น่าจะล้อมกันแถวๆนี้แหละ แต่เราต้องปรับหน้าดินก่อน เดี๋ยวเราต้องเอาเตียงนะไปล้อมกันก่อนนะครับ แล้วก็นอน โอเคครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ ผมขอตัดไปตอนทำเสร็จเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็สร้างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และผมก็ได้ทุบบ้านออกด้วย ผมก็ได้สร้างทางขึ้นตรงนี้ด้วยนะ เป็นบันไดนะและให้อาหารวัวสักหน่อย ตัดขนแกะเพื่อจะเอาไปทำเตียงให้ชาวบ้านนะ ได้เพิ่มมา3เตียง แล้วผมก็ได้ทำหลังคาไว้นะ ไว้บังแดดบังฝนนั่นเอง มีฟาร์มเล็กๆตรงนี้ด้วยนะครับ และหลังจากนี้ผมก็ได้ไปลงเหมืองร้างนะครับ นอกรอบนะครับ ผมก็ได้ไปเจอเพชรอยู่ประมาณ 2-3 กองนี่แหละ เดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดูนะครับ และก็ได้ไปเจอกรง spawn ของซอมบี้ด้วยนะครับ ตอนนี้ฟาร์มก็ถูกขยายออกไป ก็เยอะอยู่นะครับ ในเมื่อเราเจอเพชรแล้วนะครับ ผมก็ว่าผมจะไปหา Fortune 3นะครับ ต้องเตรียมขวานไปด้วยนะครับ เราขอปล้นชั้นหนังสือนะครับ เข้ามาสิพวกนาย เร็ว เข้ามา มา เข้ามา เข้ามาได้แล้ว โอเค อย่างนั้นแหละ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาหา Fortune กัน มา ได้อะไรเอ่ย ชึบ ชึบ โอ้ ไม่ใช่ เราต้องการ Fortune นะนาย นายเราขอ Fortune ได้ปะล่ะ ฮะ อึด Fortune สา ไม่ใช่ โอเคครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตหาแป๊บนะครับ หรือว่าเจออะไรที่น่าสนใจเรามาเจอกันอีกทีหนึ่ง โอเคครับ ยังไม่เจอนะครับ แต่ผมเจอเป็นไอ้นี่แทนนะครับ แลกไว้สิครับ รออะไร โอเคเอามาเลย ยังแลกไม่ได้นะครับ เอมเมอรัลด์ไม่พอ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาหา Fortune กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมก็ได้นั่งหาอยู่ตั้งนานนะครับ สรุปคือยังไม่เจอนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้นี่ก่อนแล้วกันนะครับ